สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของวงกลมกันนะคะ อ่ะคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ การหาเส้นรอบวง ใช่ไหมคะ ถูกต้องคาบที่แล้วเราเรียนการหาเส้นรอบวงไปแล้วไหนนักเรียนมาทบทวนกันสิคะว่า เส้นรอบวงหาได้จากอะไรเอ่ย หาได้จาก2 พาย r ถูกต้องค่ะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมหายังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ
พื้นที่ของวงกลม วงกลมวงหนึ่งมีรัศมียาว r หน่วย และมีเส้นรอบวงยาว2พาย r หน่วย เมื่อแบ่งวงกลมวงนี้ออกเป็น 16 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองสี สีละ 8 ส่วน และตัดกระดาษวงกลมตามส่วนแบ่งจะได้ 16 ชิ้น แล้วนำชิ้นส่วนมาวางสลับกันดังนี้ จะได้รูปที่มีลักษณะใกล้เคียงกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีความกว้างเท่ากับความยาวของรัศมีของวงกลม คือยาว r หน่วย และมีความยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม คือยาวพาย r หน่วย และเนื่องจากพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณกับความยาว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง r หน่วย ยาวพาย r หน่วย จะได้ว่าพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง หรืออาจนำชิ้นส่วนของวงกลมมาวางสลับกันในลักษณะดังรูป จะได้รูปที่มีลักษณะใกล้เคียงกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งมีความสูงเท่ากับความยาวของรัศมีของวงกลม คือยาว r หน่วย และมีความยาวของฐานเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม คือยาวพาย r หน่วย และเนื่องจากพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณกับความยาวของฐาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความสูง r หน่วย ฐานยาวพาย r หน่วย จะได้ว่าพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง หรืออาจนำชิ้นส่วนของวงกลมมาวางสลับกันในลักษณะดังรูป จะได้รูปที่มีลักษณะใกล้เคียงกับรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีความสูงเป็น 4 เท่าของความยาวของรัศมีของวงกลม คือสูง 4r หน่วย และมีความยาวของฐานเท่ากับ 1 ใน 4 ของความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม คือยาวเศษ1ส่วน2พาย r หน่วย และเนื่องจากพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับความสูง คูณกับความยาวของฐาน รูปสามเหลี่ยมมีความสูง 4r หน่วย ฐานยาวเศษ1ส่วน2พาย r หน่วย จะได้ว่าพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง
อ่ะเมื่อกี้เราไปดูคลิปวิดีโอมาแล้วใช่ไหมคะอ่ะสูตรการหาพื้นที่ของวงกลมมีว่าอะไรคะ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลม ก็คือ พาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะสูตร การหา พื้นที่ ของ วงกลม หาได้จากพาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะเมื่อ r คืออะไรคะนักเรียน r คือรัศมีใช่ไหมคะ r คือ รัศมีและพายมีค่าเท่าไหร่คะ พายมีค่าประมาณ22ส่วน7หรือ อีกค่าหนึ่งคือเท่าไหร่คะ 3.14 ใช่ไหมคะ3.14เนาะนักเรียนเนาะ ในเมื่อเราได้สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมมาละใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะ ไป ตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1นะคะนักเรียนเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ของวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่คะ 2.8 เมตรเมื่อกำหนดให้ค่าพายเป็น 22ส่วน7ใช่ไหมคะอันดับแรกการจะหาพื้นที่ของวงกลมนั้นเราก็ต้องวาดรูปใช่ไหมคะรูปอะไรเอ่ยรูปวงกลมใช่ไหมคะ การหาพื้นที่วงกลมเราก็ต้องวาดรูปวงกลมเนาะ วงกลม1วง มีอะไรคะนักเรียนมีเส้นผ่านศูนย์กลางตอนนี้ต้องมีจุดศูนย์กลางก่อนเสร็จแล้วก็มีเส้นผ่านใช่ไหมคะเส้นลากผ่านจึ๊บ เส้นลากผ่านนี้ยาวเท่าไหร่คะนักเรียน ยาวเท่าไหร่ 2.8 ใช่ไหมคะ2 จุด 2.8 เมตรใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเราจะไปหาพื้นที่ของวงกลมใช่ไหมคะ พื้นที่ของวงกลม วิธี ทำ พื้นที่ของวงกลม พื้นที่ของวงกลมหาได้จากอะไรคะนักเรียนเมื่อกี้เราไปดูมาแล้วได้เท่าไหร่คะ พื้นที่ของวงกลมก็คือ พาย r ยกกำลัง2พาย r ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ เมื่อ r เป็นรัศมี ถูกไหมคะข้อนี้โจทย์ให้รัศมีมาไหมเอ่ยโจทย์ให้ไหมคะ ไม่ได้ให้ใช่ไหมคะอ้าวแล้วทำยังไงล่ะแต่โจทย์ให้อะไรมาคะ เส้นผ่านศูนย์กลางทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางและรัศมีเป็นยังไงเอ่ย ติ๊กตอกใครจำได้ไหมคะ รัศมีจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะฉะนั้นในเมื่อเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 2.8 เมตร ฉะนั้นรัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ 2.8 ก็คืออะไรคะ 1.4 ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ว่า ฉะนั้น r หรือรัศมีก็คือ 1.4 เมตร ใช่ไหมคะ r 1.4 เมตรเนาะพอได้ r เสร็จเราก็ไปแทนในสูตรเพื่อหาพื้นที่ใช่ไหมคะไปแทนในสูตรกัน พายเป็น 22 ส่วน 7 r คือ 1.4 แต่ r ยกกำลังสองก็คืออะไรคะ r คูณกัน 2 ครั้งใช่ไหมคะ ก็คือ 1.4 คูณ 1.4 ใช่ไหมคะทีนี้มันเป็นการคูณทศนิยมและเศษส่วน อย่างง่ายๆ เราก็เปลี่ยนอะไรคะ ทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วน ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่า 22 ส่วน 7 คูณ 1.4 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่คะ 14 ส่วน 10 14 ส่วน 10 ใช่ไหมคะนี่ก็จะได้ 14 ส่วน 10มาดูกันนะคะก็คูณนะคะ ตัดทอนได้ไหมเอ่ย7 ตัดทอนได้นะคะ 7 1 7 7 2 14 แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะง่ายขึ้นนะคะทีนี้เราก็ไปคูณเลขตามปกติ ข้างบนก็เหลืออะไรคะ 22 คูณ 2 คูณ 14 ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ 308 ใช่ไหมคะ308ได้ 308 ใช่ไหมคะคูณกันแล้วได้308 ข้างล่าง 10 คูณ 10 ได้ 100 ทีนี้ จากเศษส่วนเราก็เขียนกลับเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ ฉะนั้น 308 ส่วน 100 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน ทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3.08 ใช่ไหมคะพื้นที่หน่วยก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางใช่ไหมคะนี่ก็เป็นตารางอะไรคะ ตาราง เมตรใช่ไหมคะฉะนั้นวงกลมข้อนี้มีพื้นที่ 3.08 ตารางเมตรเนาะนักเรียนเนาะ เข้าใจไหมคะนักเรียนเข้าใจเนาะทำได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าทำได้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอันต่อไปกันเลย ตัวอย่างที่2มาแล้วค่ะ ตัวอย่างที่2ไหนอ่านโจทย์พร้อมๆกันสิคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ย1 2 3วงกลมมีพื้นที่ 50.24 ตารางเซนติเมตรถามว่ามีรัศมียาวเท่าใดเมื่อกำหนดให้พายมีค่าเท่ากับ 3.14 ข้อนี้เขาต้องการทราบรัศมีหรือค่าของ r ใช่ไหมคะทีนี้เราจะทำยังไงเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะวิธี ทำ ข้อนี้เขาให้พื้นที่มาฉะนั้นเราก็จะหาจากสูตรพื้นที่ใช่ไหมคะ พื้นที่ วงกลม หาได้จากอะไรนะคะหาได้จากอะไรเอ่ยพาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะพาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ มาดูกัน ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า พื้นที่มีค่าเท่ากับ 50.24 พายใช้เท่าไหร่คะ 3.14 แล้วก็ r รู้ไหม r เราไม่รู้ใช่ไหมคะ r เราไม่รู้ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าคูณกับ r คูณ r ใช่ไหมคะ ทีนี้ ก็เราก็จะมาแก้สมการใช่ไหมคะซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วการแก้สมการ ก็เราจะได้ว่า r คูณ r จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ 50.24 หารด้วย 3.14 ใช่ไหมคะหารทศนิยมตึ๊บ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 ได้ 16 ใช่ไหมคะหารมาแล้วทีนี้ เราก็จะเห็นว่า r คูณ r มีค่าเท่ากับ 16ทีนี้เราก็มาดูว่าเลขอะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้ 16 เลขที่เหมือนกันมีอะไรไหมคะไหนท่องสูตรคูณสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก จะได้ว่า 4 คูณ 4 ใช่ไหมคะนักเรียน4 คูณ 4 เท่ากับ 16 ใช่ไหมคะหรือนั่นคืออะไรคะ r คูณ r จึงเท่ากับ4คูณ4ใช่ไหมคะดังนั้น r เดียว r ตัวเดียวก็คืออะไรเอ่ยคือ4นั่นเองใช่ไหมคะเนี่ยเนื่องจากว่า r ตรงนี้ก็คือ4ตรงนี้ใช่ไหมคะฉะนั้น r เดียวจึงมีค่าเท่ากับเลข4ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้รัศมีก็คือ เท่าไหร่คะ4 4อะไรเอ่ย4เซนติเมตรใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า รัศมี ยาว4เซนติเมตร ใช่ไหมคะง่ายนิดเดียวพอเข้าใจไหมเอ่ย พอเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างข้อต่อไปกันดีกว่า เมื่อกี้ เรามาดูตัวอย่างข้อที่3กันเลยนะคะนักเรียนมาดูกันเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีนักเรียนมาดูกันค่ะ เรามีวงกลมใช่ไหมคะวงกลมวง ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมคะและมีวงกลมวง เล็กอีก2วงใช่ไหมคะวงกลมวงเล็ก1วงวงกลมใหญ่1วงโจทย์ต้องการทราบส่วนที่ระบายสีตรงนี้เป็นสีอะไรเอ่ยสีเหลืองใช่ไหมคะโจทย์ต้องการทราบตรงนี้ที่ระบายตรงนี้ระบายสีจิ๊ดๆตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะหายังไงเราก็จะหาจากพื้นที่ของวงกลมใช่ไหมคะ พื้นที่ของวงกลมสูตรว่าไงนะคะ พาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะฉะนั้นวิธีทำ พื้นที่ วงกลม เท่ากับพาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีวงกลมอยู่กี่วงคะนักเรียน2วงใช่ไหมคะก็คือวงกลมวงใหญ่1วงและวงกลมวงเล็ก1วงใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องหาวงกลมทั้ง2วงให้ได้ก่อน มาดูที่ พื้นที่ วงกลมวงกลมอะไรก่อนดีคะวงกลมใหญ่ใช่ไหมคะหาพื้นที่ของวงกลมใหญ่วงกลมใหญ่คือวงกลมวงนี้ใช่ไหมคะวงกลมใหญ่มีรัศมีเท่าไหร่เอ่ยรัศมีก็คือตรงนี้เท่าไหร่คะ6เซนติเมตรใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า พื้นที่ของวงกลมใหญ่เท่ากับพาย r ยกกำลัง2พายเป็น 3.14 รัศมีเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้6เซนติเมตรใช่ไหมคะก็เป็น6คูณ6ก็คูณกันได้เท่าไหร่คะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ติ้งครูได้แล้วนะคะ 113.04 หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะตาราง เซนติเมตรเนาะต่อไปก็จะหาพื้นที่ วงกลม เล็กใช่ไหมคะพื้นที่วงกลมเล็กก็คือพาย r ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะเมื่อพายต้องใช้ 3.14 และ รัศมีเท่าไหร่คะวงกลมเล็กเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่4เซนติเมตรถูกต้อง4คูณ4มาคูณเลขแข่งกันตึ๊บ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 ได้เท่าไหร่คะได้หรือยังครูได้แล้วนะคะได้ 50.24 ตาราง เซนติเมตร ทีนี้โจทย์ต้องการทราบพื้นที่ระบายสีใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตว่าวงกลมวงเล็กใช่ไหมคะมันอยู่ในวงกลมอะไรคะวงกลมวงใหญ่ซึ่งเราต้องการทราบพื้นที่ของวงกลมเล็กด้วยได้ไหม เราไม่เอาเราต้องการแค่ระบายสีใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็จะเอาพื้นที่วงกลมใหญ่ ลบด้วยพื้นที่วงกลมเล็กเพราะเราไม่เอาพื้นที่ของวงกลมเล็กก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า พื้นที่ ระบาย สีมีค่าเท่ากับ พื้นที่ของวงกลมใหญ่เท่าไหร่คะ 113.04 ลบด้วยพื้นที่ของวงกลมเล็กเท่าไหร่คะ 50.24 มาลบเลขกัน ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่จ๊ะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ได้ 62.80 ตา ราง เซนติเมตรใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้พื้นที่แรงเงาก็มีค่าเท่ากับ 62.80 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ ครบไปละ3ข้อ3ตัวอย่างพอจะทำได้ไหมเอ่ยไหนเรามาสรุปพร้อมๆกันสิคะ สรุปเนาะสรุป พื้นที่ วงกลมพื้นที่วงกลมหาได้จากอะไรนะคะนักเรียน พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมคะก็จะได้พาย r ยกกำลัง2เมื่อ r คือ รัศมี ใช่ไหมคะ และ พาย พายมีค่าเท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมคะ พายมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 ใช่ไหมคะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะอ่ะ วันนี้เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำ3ข้อ พร้อมไหมคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เต็มเต็มนี่คือแบบฝึกหัด 3 ข้อให้นักเรียนลองทำกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูมีแค่นี้แล้วพบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย